926 ธรรมเป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน กุศลในภูมิสาม อกุศล วิบากในภูมิสาม กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอารมณ์ของคันถะ ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระ สามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของคันถะ 927 ธรรมสัมปยุตด้วยคันถะเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะวิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง เว้นโลภะที่บังเกิดในจิตตุปบาทนี้เสีย จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง เว้นปฏิฆะที่เกิดในจิตตุปบาทนี้เสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมสัมปยุตด้วยคันถะ ธรรมวิปยุตจากคันถะเป็นไฉน โลภะที่บังเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะวิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง ปฏิฆะที่เกิดในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากคันถะ